นี่คือชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ไทยเบิ้งบ้านโคกสลุง อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี วิถีของผู้คนที่นี่ยังคงเรียบง่ายและงดงาม แต่เอ๊ะ นั่นเขากำลังทำอะไรกัน ดูสีหน้าของคุณตา และอาการของคุณยาย ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะคะ
อร่อยเออ
ถูกใจกูเออ
ติดใจเออ
อะไรที่ทำให้คุณตาและคุณยายเสียอาการขนาดนี้คะเนี่ย
พริก
ตะ
เกลือ
ขออีกทีสิคะ
พริกตะเกลือ
พริกตะเกลือเนี่ยมายังไงไม่รู้เนาะแต่รู้ว่านี่มันเป็นภาษาพื้นบ้านของเราพริกก็คือพริกเกลือก็คือเกลือแต่คำว่าตะเนี่ยก็เหมือนกับว่าพริกกับเกลือจริงๆพริกตะเกลือมันคืออาหารคู่กายของคนที่นี่ไปไหนไปไร่ไปนาก็มีพริกตะเกลือไปห่อหนึ่งก็ถือว่ารับหยุดแล้วได้ปูได้ปลาได้สัตว์ป่าเอามาเคล้ากับพริกเกลือห่อใบตองปิ้งกินได้เลยก็เป็นอาหารที่รวดเร็วทันใจ
การทำพริกตะเกียมีส่วนประกอบหลัก เกลือสมุทร พริกชี้ฟ้าป่น กระเทียม ใบมะกรูด และลูกกำจัด ซึ่งเป็นสมุนไพรประจำถิ่น ให้กลิ่นหอมคล้ายมะกรูด และมีรสมัน ซ่า เคล็ดลับความหอมอร่อยของน้ำพริก ตำวัตถุดิบทั้งหมดจนละเอียดเป็นเนื้อเดียวกัน พริกตะเกียให้รสเค็ม เผ็ด ซ่า จะกินคู่กับอาหารคาว หรือผลไม้พื้นบ้าน นอกจากทำให้เจริญอาหารแล้ว พริกตะเกียยังมีสรรพคุณทางยาที่มีประโยชน์
คุณสมบัติมันไปช่วยย่อยอาหารประเภทเนื้อสัตว์แล้วก็ช่วยบำรุงหัวใจช่วยทำให้ระบบของข้างในเราเนี่ยครับเรื่องความดันโลหิตเรื่องอะไรพวกนี้ดีขึ้นอันนี้เป็นคุณสมบัติของกำจัด
และจากน้ำพริกก้นครัวที่คนไทยเบิ้งภาคภูมิใจ สู่ผลิตภัณฑ์พริกตะเกียเพื่อส่งต่อความอร่อยสู่ทุกคน
ไอ้ทีแรกเรานึกว่าที่อื่นก็กินเหมือนเราแต่พอมีโอกาสได้ไปโน่นไปนี่ได้ฟังได้เห็นมากๆเข้าเอ้ยของเราไม่เหมือนที่อื่นเพราะฉะนั้นตอนที่เรามาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนเนี่ยเราขายความต่างแล้วก็เป็นความโดดเด่นที่เป็นอัตลักษณ์ของเราก็เลยจับพริกตะเกลือเนี่ยมาใส่แพ็กเกจเราอยากให้คนที่มาที่เนี่ยได้เข้าถึงแล้วก็สัมผัสถึงวิถีชีวิตการกินแบบเรียบง่ายดังคำที่บอกว่าก็คือคนที่เนี่ยครับกินปลาเป็นหลักกินผักเป็นพื้นเพราะฉะนั้นพริกตะเกลือเนี่ยเป็นคำตอบ
ใครอยากอุดหนุนผลิตภัณฑ์พริกตะเกือของชาวไทยเบิ้งโคกสลุง สอบถามรายละเอียดได้ที่ Facebook ชุมชนวัฒนธรรมไทยเบิ้งบ้านโคกสลุง 084 978 6782